สวัสดีครับผมมาริโอ้ เมาเร่อครับผม ที่ชอบมากๆแล้วติดอยู่ในหัวตั้งแต่เด็กก็คือพวกเครื่องหมุนหมากฝรั่งอะครับชอบเครื่องพวกนี้ก็เลยเอามาบวกกับความชอบของเราแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมครับพวกหมากฝรั่งหรือว่าลูกอมข้างในเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งแวดล้อมของเราครับที่แบบ เราใช้ไปวันหนึ่งเขาก็จะหมดไปจากโหลก็คือวันหนึ่งมันก็อาจจะไม่เหลือเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะให้ ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมครับเวลาเราใช้ไปเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเติมรู้จัก รักษาเขาไว้ไม่นั้นวันหนึ่งเขาก็หมดไม่มีให้ลูกหลานเราใช้ครับก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะครับแฟนคลับของโอหรือคนที่จะมาในงานนะครับว่ารายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะเอาไปมอบให้มูลนิธิที่ทำเพื่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันครับ
ร่วมประมูลงานศิลปะ Ce Love the Earth ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.centraltham.com/c